หมายความว่าการแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าของท่านนายก
ครับ
ที่ออกแถลงการให้กระทรวงต่างประเทศแถลงแล้วก็ตำหนิทาง
อืม
กัมพูชาและสื่อสารไปทั้งโลกเนี่ยนะ
ครับ
เราก็ต้องดูปฏิกิริยาตรงนั้นด้วยว่า
เออ
มันได้รับการตอบรับหรือโต้ตอบกลับมาลักษณะไหนอีกจากฝ่ายกัมพูชาใช่ครับ
ครับ ครับงั้นเก่งขอแบบนี้นะ
ได้ครับ
ในเชิงการทหารนะสมเด็จฮุนเซนนะสิ่งที่สมเด็จฮุนเซนทำเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้เอารถถังมายิงเราไม่ได้เอาพลทหารมายิงเราแต่ทำให้ความมั่นคงทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลเราเนี่ยผมใช้ว่าสั่นคลอนที่สุดณตอนนี้นะในเชิงการทหารครับเสแมวครับสิ่งนี้คืออะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ครับ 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 ถูกต้อง นี่ไงคือการดำเนินกลยุทธ์ที่ไม่ต้องรบแต่ได้ชัยชนะ
ครับ
ไม่ต้องใช้กำลังทางทหาร
อืม ครับ
แต่ใช้มาตรการทางการเมือง
อืม
ทางการต่างประเทศ
อืม
นะครับเป็นตัวรุกแทน
ครับ
และสะท้อนให้เห็นเลยว่าความมุ่งหมายของเขาเนี่ย
อืม
ที่เกิดประเด็นต่างๆเนี่ย เขายังดำรงความมุ่งหมาย
ครับ
ที่ต้องการผืนแผ่นดินไอ้4จุดนั่นแหละ
อืม อืม
ใช่ไหมปราสาทตาเมืองทม
ครับ
นะโต๊ดนะครับแล้วก็ตาควาย
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ช่องบก ไปถึงศาลโลกแสดงว่าเขามีเป้าหมายตรงนั้นชัดเจน
ครับ
นะแต่กรรมวิธียุทธวิธีที่ไปเดิมเขาก็หลีกเลี่ยง
อา
ที่จะให้เกิดเป็นมาตรการทางทหาร
ครับ
เขาก็ใช้รุกทางการเมืองแทนและตอนนี้ถ้าเราพูดถึงกลยุทธ์เนี่ยถือว่าเขาประสบผลสำเร็จนะ
ครับ
เพราะการเมืองการดำเนินการต่างประเทศเขาเนี่ยมันทำให้ประเทศไทยเนี่ยกลับมามีปัญหาตัวเองใช่ครับ
อืม อืมอืมคือหมายความว่าเขาไม่ได้ยิงเราจริงๆแม้ว่าเอาปืนใหญ่จ่อมา
ถูกต้อง พอมันทำให้ฝ่ายการเมืองเรากับฝ่ายกองทัพไม่เป็นเอกภาพจริงไหมเพราะกรณีที่ท่านนายกสื่อสารออกมาเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันสร้างความที่ไม่เป็นเอกภาพระหว่างการเมืองกับกองทัพ
ครับ
เพียงแต่ท่านก็ออกมา
อืม
อธิบายความที่ท่านต้องสื่อตรงนั้นว่าฝ่ายทหารเป็นฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่
ครับ อืม
มันหมายความว่าก็เป็นเทคนิคการพูดคุยในระหว่าง ปิดลับส่วนตัวระหว่างผู้นำแต่เป็นเทคนิคของการพูดคุย
ครับ
แต่ในสาระตรงนี้พี่น้องประชาชนฟังเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยเห็นพ้องกับท่านนายกหรอก
อืมอืม
มองกลายเป็นว่ามีปัญหาในเชิงประสิทธิภาพ
ครับ
ในการเจรจาต่อรองใช่ครับ
เก่งต้องถามเสี่ยแมวแบบนี้นะว่าคำพูดของ
ครับ
นายกแพทองธารเนี่ยมองเป็นอย่างอื่นได้ไหมหมายความว่าที่บอกว่าทหาร
ครับ
คนละข้างฝ่ายตรง
คนละพวกคนละข้างนะชัดๆครับ
คนละพวกคนละข้าง ไปฟังอีกรอบหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมอยากเน้นย้ำตรงนี้แล้วก็อยากรู้จากปากท่านนายกจริงๆว่าความหมายจริงๆเนี่ยคืออะไรคืออยากได้คำอธิบายนะครับเดี๋ยวไปฟังกันก่อนอีกสักรอบครับคุณผู้ชม
ได้ครับยินดีครับ ครับ คืออะไรใช่ครับ ครับ ครับ
บอกว่าไม่อยากให้ uncle ไปฟัง คนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา เพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคสองเนี่ยค่ะ เป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย ซึ่งพอไปฟังนั้นเสร็จอ่ะก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือโกรธ เพราะจริง ๆ แล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับก็ ผมฟังแล้วผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่าฝั่งตรงข้ามคืออะไรถ้าไปฟังฝั่งตรงข้ามแล้วจะไม่สบายใจ
ครับ
แล้วต่อจากนั้นมีพูดอีกนะครับว่าก็เอาเท่ๆอะไรเงี้ยนะ
ครับ
พี่แมวในฐานะทหารนะในฐานะ
ก็นี่ไงพี่บอกพอสาระตรงเนี้ยไม่ต้องพี่หรอก
ทหารฟังนะ ครับ
ทุกคนที่ฟังเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมองว่าทหารเป็นฝั่งตรงข้าม
อืม
แต่ท่านนายกพยายามอธิบายความมันเป็นการทางเทคนิค
ครับ
เพื่อเหมือนว่าให้ทางนู้นเห็นว่าเอ้ยนะ
อืม
แล้วก็ เนื่องจากตอนนี้เดี๋ยวจะคลี่คลายสถานการณ์แต่ทางที่ทหารเนี่ยโชว์พลังหรือดำเนินกลยุทธ์อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
นะครับท่านก็สื่อสารว่าหมายเพราะจริงๆเขาก็ไม่ได้ เนื้อเดียวกันกับรัฐบาลแต่ก็อยู่ในวิสัยที่จะจัดการได้
ครับ อืม
แล้วก็เป็นทางเทคนิคก็พูดให้ทางนั้นเห็นนะว่าที่ทหารเขาแสดงออกตรงนี้เพราะเขาไม่ใช่
อืม
ซีกทางรัฐบาลแต่ไม่ใช่ปัญหา
ครับ อา
จะสามารถแก้ไขปัญหาให้ได้
ครับ
ทำนองอย่างเงี้ยใช่ครับ
อืมอืม
แต่ตอนนี้พอไอ้สาระเนี้ยถ้าทหารฟังเอง
ครับ
พวกพี่น้องประชาชนฟังเองเนี่ยคือจุดมุ่งหมายท่านนายกดี
อืม
นะครับแต่พอการสื่อสารตรงเนี้ยผลลัพธ์มันออกมาเป็นความผิดพลาด
ครับ
ตรงนี้ล่ะมันก็ต้องเกิดความรับผิดชอบของความผิดพลาดนั้นใช่ครับ
ครับ จุดยืนของ เสแมวก่อนนะส่วนตัวก่อนนะครับนายกควรทำอะไรกับเรื่องนี้
ครับ ครับ คือนายกจริงๆเนี่ยนะครับก็แบบที่พี่พูดมันย้อนกลับเบื้องต้น
ครับ
พอตอนนั้นที่คุณพอมีสิ่งนี้สื่อสารออกมาคลิปนี้ออกมาคนก็ตั้งข้อสงสัยมันจริงไม่จริงมันจริงไม่จริงสุดท้ายก็เป็นจริงเพราะว่าท่านฮุนเซนก็บอกว่าจริง
อืม ครับ
ท่านนายกไทยก็บอกว่าจริงและในสาระตรงนี้
อืม
นั่นต้องยอมรับเลย
ครับ
ถือว่าเป็นความผิดพลาดอย่างสุดๆของท่านนายก
อ้อ
เจตนารมณ์จะดีหรือไม่ดีก็ยังไงก็ตามที่บอกว่าดีนะครับแต่เมื่อผลลัพธ์มันออกมาอย่างเงี้ยจุดจริงๆพี่ยังยืนยันไงต้องมาขอโทษพี่น้องประชาชน
ครับ อืม
และสุดท้ายเนี่ยพี่ยังเชื่อว่าคำตอบของประเด็นเนี้ย
ครับ
จะไปจบที่นายกต้องพ้นจากตำแหน่งอยู่ดี
อืมคือไม่ว่าจะผ่านการลาออกหรือยุบสภา
หรือยุบสภาใช่ครับ
ครับ
แล้วก็การลาออกนั้นจะโดยสมัครใจหรือเกิดจากความกดดันของสภาวะแวดล้อมของสังคมหรือพรรคร่วมรัฐบาลใช่ครับ
อืม อืม โอ้น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมเพราะว่านายกดูเหมือนมีทางไปไม่ค่อยกี่ทางแล้วนะณตอนนี้
คือมันไม่มีอยู่แล้วเพื่อเดิมทีเนี่ยคนก็อนุมานประเมินสถานการณ์อยู่แล้วว่านายกคนนี้
ครับ อืม
จะอยู่ได้อีกไม่นาน
ครับ
จากเหตุผลเหตุปัจจัยที่ back up นายกอยู่
ครับ
คือท่านผู้นำจิตวิญญาณก็โดนคดีชั้น
ครับ
14โดนมาตรา112ตัวนายกเองก็โดนคดีเต็มไปหมดซึ่งปลายทางน่ะมันคือจบ
อืม
คือยังไงก็ต้องพ้น แต่พอดีมาสะดุดเท้าตัวเองในปัญหาเนี้ย
ครับ
ไอการพ้นเลยเร็วขึ้น
อืม
เป็นเงื่อนไขทำให้เกิดความเร็วขึ้น
ครับ
จากที่คนคาดการณ์อีกสักเดือนเดือนกว่ากลายเป็นดีไม่ดีอีกไม่กี่วันหรือไม่กี่อาทิตย์นี้
เออ ครับ
แทน
อืม
นั่นแหละครับ
จากตอนแรกที่เราประเมินว่าถ้ามหาดไทยถ้าภูมิใจไทยเขาออกไปแล้วก็คงได้อีกสักประมาณหนึ่งแต่กลายเป็นว่าล่นมาอีก
ครับครับ ครับ ใช่
อืม
เพราะตรงนี้เราจะดูการเคลื่อนไหวพี่น้องประชาชนแต่วันนี้วันพรุ่งนี้แต่ขณะเดียวกันนิติสงครามมันก็เกิดขึ้น
อืม ครับ
มีการไปยื่นแล้วต่างๆจริงไหมและที่น่าสนใจในกรณีถ้าวุฒิสมาชิก
อืม ครับ
น่าจะเป็นข่าวสารแล้วก็น่าจะเกิดขึ้นจริง
อืม
รวบรวมชื่อแหมแค่20ชื่อง่ายๆอยู่แล้วปัจจุบันนี้น่าจะเกิน
ครับ <chuckles> เกินไม่รู้กี่เท่าเนาะ
แล้วไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหม
<chuckles> เออ
นั่นล่ะ
ครับ
มันก็ไม่ได้เป็นความยุ่งยากเพราะ เอกสารหลักฐานมันชัดไง
อืม ครับ
มันปรากฏต่อสื่อสาธารณะ
อืม
ฉะนั้นการส่งข้อมูลหลักฐานตรงนี้
ครับ
ไม่ได้เป็นความยุ่งยากของศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นความยุ่งยากของกกต.
อืม
ไม่ได้เป็นความยุ่งยากของปปช.ใช่ครับ
อืม เราพลาดได้ยังไงเราในที่นี้หมายถึงนายกนะคือผมว่าดอกนี้นะดอกนี้คือคลิป17นาที6 วินาทีเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
พิฆาตรัฐบาลเลยนะคนที่
จริงๆเนี่ยแค่ไอ้9 นาทีอันแรกที่ออกมาเนี่ยมันก็นั่นแหละจริงๆก็สาหัสอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
เพราะอันนั้นมันคือสาระสำคัญ
ครับ
นะครับส่วนไอ้ครบถ้วนกระบวนการ17 ก็ให้เห็นบริบทแวดล้อมทั้งหมดใช่ครับ
อืม ครับ โอ้น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมผมชำเลืองดูโทรศัพท์เนี่ยก็พยายามเช็คไปด้วยนะว่า
ครับ <laughs> ครับ
พรรคร่วมเอายังไงหมายความว่าถ้าพรรคร่วมถอน
ครับ
ถ้าสมมตินะประชาธิปัตย์ถอน
ครับ
ก็เสียงก็ไม่ครบแล้วนะถูกไหมฮะ
ใช่ครับคือตอนนี้
อืม
พรรคร่วมเนี่ย เขาก็หมายความว่าสงวนท่าทีได้นะ
ครับ
แต่พี่ยังเชื่อเพราะถ้าเราถอยฉากทัศน์ไปพรรคร่วมเหล่านี้เขาเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเขาเป็นกลุ่มอนุรักษ์ด้วยกัน
อืม อืม
ส่วนพรรคเพื่อไทยเป็นอนุรักษ์ใหม่
ครับ
การมาจับมือกันได้เพราะมีผู้กำกับยังยืนยันอยู่ณสถานการณ์นี้
อืม อืม อืม
ก็ยังมีผู้กำกับรัฐพันลึกอยู่
ครับ
พวกนี้ก็คือผู้แสดง
อา
ฉะนั้นพวกเหล่านี้ก็จะเหลียวซ้ายแลขวา
ครับ
ว่าผู้กำกับจะส่งสัญญาณอะไรอย่างไรแต่จริงๆเนี่ยเขาประกอบกำลังกันอยู่
อืม ครับ
แต่แกนนำพี่ใหญ่เนี่ย
อืม
คือพรรคภูมิใจไทย
ครับ
และพรรคภูมิใจไทยใช้จังหวะเนี้ยจริงๆต้องออกจากรัฐบาลอยู่แล้ว
อืม
มาเจอเหตุการณ์นี้เลยเอาเหตุผลเนี้ย
ครับ
ออกมาด้วยอย่างสวยงาม
อืม
และเหตุผลนี้ก็ไปบังคับวิถีไอ้พรรคร่วมที่อยู่ปัจจุบันไงแต่ที่พี่กล่าวไปชั้นต้นอ้าวเฮ้ยคุณอยู่ร่วมกับนายกที่หมายความว่าทำให้ตำแหน่งนี้เสียเกียรติภูมิประเทศชาติเสียเกียรติภูมิกองทัพเสียเกียรติภูมิอ้าวแล้วคุณยังอยู่กันเหรอ
ครับ อา อืม
ตรงนี้ล่ะมันเป็นบังคับวิถีสภาวะแวดล้อม
ครับ อา
แล้วจาก ในพรรคการเมืองด้วยกัน
ครับ
ในฝ่ายรัฐบาลร่วมกัน
อืม
มันก็จะมาเจอการกดดันจากพรรคฝ่ายค้านอีก
ครับ
ที่บอกละต้องลาออก
อา
แล้วก็มาเจอภาคประชาชนที่กำลังเคลื่อนไหวจะชุมนุม
ครับ
กดดันอีกแล้วเจอนิติสงครามต่างๆจากภาคประชาชนกับ
อืม
วุฒิสมาชิกอีก คือสภาวะแวดล้อมแบบนี้ตอนนี้ยืนยันเลยพี่เคยเป็นข้าราชการ
ครับ
เชื่อมั่นเลยว่าตอนนี้ มันไม่มีข้าราชการคนไหนเนี่ยขับเคลื่อนแล้ว
อืม
มันใส่เกียร์ว่างแล้ว
คือหมายความว่าที่เราบอกว่าข้าราชการใส่เกียร์ว่างเนี่ยก็จะมักทำตอนที่ใกล้เลือกตั้ง
ถูกต้องแล้วเห็นแล้วเนี่ยเพราะว่าเขามีความเชื่อมั่นว่าเปลี่ยนนายกแน่เปลี่ยนนายแน่
อืม อืม อืม
นี่แหละมันเป็นความโชคร้ายของประชาชนไอ้บรรยากาศอึมครึมแบบนี้
ครับ อืม
เพราะว่าไม่มีพี่น้องประชาชนอยู่ในสมการ
ครับ
นั่นล่ะ
ก็เลยคิดว่าไม่น่านานถูกไหมครับ
ไม่นาน
ครับครับ
จากเดิมทีมันก็จะไม่นานอยู่แล้วล่ะอีกแค่เดือนกว่าอะไรมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ครับ ครับ
แต่พอดีตัวเนี้ยมันมาเป็นเหตุปัจจัยใหม่เพิ่มขึ้นแล้วทำให้เกิดสปีดเร็วขึ้นใช่ครับ
ครับ ครับ แขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับคุณผู้ชมครับก็เดินทางมาถึงสตูดิโอของเรานะครับวันนี้
ครับ ครับ
แขกรับเชิญ3ท่านเนาะคุณผู้ชมก็ทยอยเข้ามา
เชิญเลยครับสวัสดีครับเชิญเลยครับนั่งเลยครับ
ทีละท่านนะครับคุณศักดานพสิทธิ์นะครับอดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับก็เดี๋ยว
สบายสบาย ครับ
คุยกันนะครับเราวิเคราะห์หลากหลายช่วงหลากหลายตอนนะครับก็คุณศักดา ธรรมสิทธิ์ให้เกียรติรายการเรานะครับครั้งที่แล้วคุยกับท่านอาจารย์สุขุมนะครับครั้งนี้มาคุยกับเสแมวพลโทพงภราดรพัฒนถาบุตรนะครับ
สนุกมากเลย ครับ
คุ้นเคยกัน
ก็เมื่อสักครู่คุยกับคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์
อืม
รากมาตั้งแต่ 4:30 ครับ
อืมครับ
ก็คุยกันเพราะว่าเหตุบ้านการเมืองเนี่ยเข้มข้นนะเมื่อกี้เพิ่งถามเสแมวว่าอายุรัฐบาลเนี่ยจะ
ครับ
นานจะสั้นจะยาวเท่าไหนคุณศักดามองยังไงครับ
เสริมเพราะพี่ให้ทัศนะไปแล้วศักดาว่าต่อแล้วเดี๋ยวผสม
ครับ ครับ
เอากันแบบสดๆเลยนะ
ผสานกัน
ครับ
ใช่ครับเอากันเลย
เอาลักษณะของการวิเคราะห์จากรูปการสถานการณ์
นั่นแหละครับ
วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นแกนหลักอยู่ทุกวันนี้ก็ส่วนเซจากกระแสความศรัทธาอย่างล้นหลามเลยต้องพูดอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
ใช้ภาษาดีล้นหลาม
ครับ
อย่างล้นหลามเอาภาษาแบบ
ภาษานี่ที่เรียกลดโทนหน่อยแต่เข้าใจความหมาย
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ย เขาจะต้องทำ มวลชนกับพรรคร่วมรัฐบาลต้องใช้คำว่าทำมวลชน
ครับ ทำมวลชนกับพรรคร่วมรัฐบาล
ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยควรจะใช้คำว่าทำมวลชนกับประชาชน
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยยกระดับขึ้นครับพี่แมว
กับพรรคร่วมรัฐบาล
กับพรรคร่วมรัฐบาล
<laughs> เพื่อให้มันอยู่ได้
ให้มันอยู่ได้
ครับ
การอยู่ได้เนี่ยไม่ได้อยู่ในสมการของการทำงานในฐานะรัฐบาลปกติหรือรัฐบาลที่มองประชาชนเป็นหลัก
ครับ
แต่เป็นการที่ทำยังไงให้รัฐบาลอยู่ได้
ครับ
เพื่อ ด้วยความเคารพนะ
ครับ
พี่แววนะ
ครับ
เพื่อความอยู่รอดและผลประโยชน์ของรัฐบาล
โอ้อันนี้ตรงเป้าเลยพี่ถึงบอกพี่พูดครับ
ครับ
ก็มีกระบวนการของการทำที่ได้ว่า มันสืบเนื่องมาจากท่วงทำนองไม่ใช่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
ครับ
ครับ
ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ แต่ด้วยความที่ พรรคเพื่อไทย ต้องการที่จะเอากระทรวงสำคัญใช้คำว่ากระทรวงสำคัญแล้วกัน
ครับ อือฮึ
ละ เพราะเป็นที่เข้าใจกันอยู่แล้ว
ครับ
จากภูมิใจไทยมา จึงทำให้ภูมิใจไทยเนี่ย เกิดความรู้สึกอันนี้มันไม่ใช่แนวคิดของการอยู่ร่วมตั้งแต่ตอนเริ่มตั้ง
ครับ อืม ครับ
จนมาเป็นทุกวันนี้เนี่ยก็มีท่าทีของการถอนตัวฉะนั้นต้องทำ scenario ผมใช้คำว่าต้องทำ scenario หรือฉากทัศน์เพื่อให้ประชาชนเห็นว่า
ครับ
แม้ภูมิใจไทยจะถอนตัวจากการเป็นรัฐบาลก็ตาม แต่ยังมีพรรคการเมืองที่มาจากประชาชน
ครับ
จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม
ยังให้การสนับสนุน รัฐบาลให้ดำเนินการต่อ ซึ่งตะเภาเดียวกันอ่ะพี่แมว
ครับ
ตะเภาเดียวกัน
อืม
ครับ
เพื่อความอยู่รอดของพรรคตัวเอง
ครับ
และเพื่อความอยู่รอดของการหาทรัพยากรเพื่อเตรียมไว้สำหรับการเลือกตั้ง
ครับ
จะเร็วจะช้า ก็สุดแท้แต่ไม่ได้อยู่ในลักษณะคือ
อืม
อินนาขาหาขอบจากการที่ รัฐบาลอยู่เพื่อทำให้กับประชาชนหรือมันไม่เหมาะสม
ครับ อืม
สำหรับการเลือกตั้งแล้วมันจะทำให้เกิดความสูญเสียไม่ใช่ประเด็นนี้สมการของการ
ครับ
อืม
อยู่สมการของการตั้งใหม่ ไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้
ครับ
จึงเป็นที่มาของพรรคการเมืองต่างๆเนี่ย
อืม
เรียกประชุมพรรค
ครับวันนี้นะ
เพื่อหาท่วงทำนองท่าที
ครับ
แต่ไม่ต้องไปประชุมหรอกรู้อยู่แล้วธงอ่ะเป็น
อา ครับ อ้อ
อืม
ยังไง
คือพี่ศักดามองว่าธงคือเขาไม่ถอนตัวอย่างนั้นเหรอครับ
ครับแต่ทำทีให้ประชาชนเห็นได้ว่า
ใช่
อ๋อโอเคฟันธงเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่า
<laughs> คือเขาประชุมกันอยู่นะครับคุณผู้ชมผมเข้าใจว่ารวมไทยสร้างชาติสักประมาณ 6:30 นนะ
อ่า
ประชุมเย็นมากนะจากเดิมเนี่ยจะประชุมกัน 11 โมงแจ้งสื่อมวลชนเนี่ย
ครับ
เป็น 6:30 นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็ประชาธิปัตย์เขาแจ้งแต่เมื่อวานแล้ว 5 โมงเย็น
ครับ
หมายความว่าพี่ศักดาฟันธงเลยว่าทำตามกระบวนการไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าในท้ายที่สุดคำตอบคือไม่ถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาล
ผมดูท่วงทำนองเมสเสจของรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่ง
อืม
และไปอาจจะเป็นปัจจัยหลัก
ครับ
รองลงมาจากภูมิใจไทยเพราะสมการตัวเลข
ครับ
36 นี่ถือว่า
อืม
อืม
รัฐบาลอยู่ได้หรือไม่ได้อันนี้ต้องมองแบบนี้
ครับ
อืมทางคณิตศาสตร์ใช่
ไม่เห็นมี key message อะไรที่เป็นกุญแจสำคัญที่จะบ่งชี้เลยว่า
ครับ
ท่วงทำนองจะถอนตัว
อา
ทั้งที่มี2ก๊ก3กวน
ครับ
อืม
แล้วตัวจักรสำคัญก็ไปร่วมงานกันหมดเลยในวันนี้
อืม ครับ
อืม
พร้อมกับนายกรัฐมนตรี
อืม
อืม
ครับ
เห็นไหม ชื่อนโยบายอะไรโครงการอะไรก็ไปหาดูเอา
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเบื้องหลังการถ่ายทำของการ key message มาว่าร่วมหรือไม่ร่วมอ่ะ
ครับ
รัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยได้บริหารจัดการไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ครับผมจะวิเคราะห์ตามสมมติฐานของคุณศักดาเลยนะคือหมายความว่า
ได้ครับ
ถ้าวิเคราะห์ในประเด็นนี้คือหมายความว่ายังคิดว่ารัฐบาลไปได้พรรคร่วมที่มีอยู่เนี่ยคุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์ช่วงบ่ายแก่ๆที่ผ่านมาบอกว่ายังเหนียวแน่นยังไม่มีใครออกถ้าคิดในสมมติฐานนี้นะครับเสแมวหมายความว่ารัฐบาลจะต้องเผชิญแรงกดดันอะไรบ้าง
มากอยู่แล้วคือรัฐบาลเนี่ยเขามีชุดความคิดเดียวอยู่แล้ว
ครับ
ต้องลากต่อไปให้ได้ ตามสัญญาณจากผู้นำจิตวิญญาณ
ครับ
ไม่มีตัวแบบอื่นนะเขาเหลือตัวแบบเดียว
ครับ
ลากไปให้ได้ แล้วก็ดูสถานการณ์รายวันหน้างานแก้กันไป
ครับ
แก้กันไป
เท่านั้นเองแบบตอนนี้ศักดาก็พูดถูก
ครับ
ไอ้พรรคร่วมเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไร
ครับ
ก็วนอยู่แค่ตรงเนี้ยเพราะพรรคร่วมก็ดูพรรคร่วมก็รู้แก่ใจ
ครับ
ว่าไอ้แกนนำรัฐบาลเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานก็ไปต่อไม่ได้
ครับ ครับ โอ้โหก็คือหมายความว่าแรงกดดันเนี่ยจะเข้ามาอย่างมากใช่ไหมครับเสแมวครับ
ใช่แรงกดดันเราเห็นตั้งแต่วันนี้ผู้ชุมนุมและผู้ชุมนุมเนี่ยส่งสัญญาณนะว่าไม่ใช่มาชุมนุมแล้วกลับนะ
ครับ ครับ
ชุมนุมลากแต่พรุ่งนี้เนี่ยจะมีการไปรวมพลโรงแรมรัตนโกสินทร์แกนนำหลักต่างๆความโชคร้ายของรัฐบาลนี้พี่บอกนะผู้นำจิตวิญญาณเนี่ยศัตรูเดิมไม่ได้หายไป
ครับ ครับ
ศัตรูใหม่เกิดขึ้นมิตรเป็นศัตรู
อืม
เป็นความเหนื่อยยากและมันก็จะวนอยู่แค่แบบที่ศักดาผู้จัด
ครับ
สมการมันคือเรื่องพรรคการเมืองไม่ได้สมการที่ประชาชนแต่พวกพรรคการเมืองเนี่ยก็ไม่ได้มีความจริงใจจริงจังกันหรอก
อืม ครับ
ก็แสวงประโยชน์เพราะรู้ว่าตรงนี้อะไรได้เอาไว้ก่อน
อืม
เพราะเดี๋ยวพอ พอพรรคแกนนำมีอันเป็นไป ก็มาว่ากันใหม่อีกว่าใครเป็นแกนแล้วก็ว่ากันใหม่อีกนั่นแหละครับ
ครับ อา ครับครับหมายความว่ารัฐบาลจะเผชิญแรงกดดัน
มาก
อย่างมาก
เพราะวันนี้นี่รัฐบาลเสียความศรัทธา
ครับ
อืม
จากขีดความสามารถและศักยภาพของนายกเป็นอย่างมากเลย
ใช่
ครับ
จากการดิวจากการเจรจาจากการสื่อสาร
อืม
ทั้งที่กระบวนการนายกรัฐมนตรีเนี่ยการสื่อสารความเมือง
ครับ
ระหว่างประเทศ
อืม อืม
สิ่งที่ นายกรัฐมนตรีทุกๆประเทศจะต้องคำนึงถึงนั่นก็คือ หนึ่งเรื่องมันเป็นเรื่องของความมั่นคง
ครับ
ฉะนั้นต้องเอานักความมั่นคงนักการทหารหรือ ฝ่ายปฏิบัติการที่เกี่ยวกับความมั่นคงมาหารือก่อน
ครับ
เพื่อจะให้ได้รู้ว่าทิศทางไปยังไง
อืม
ข้อเท็จจริงปรากฏการอยู่ณขณะไหนเพื่อจะได้เชื่อมต่อและหาทางแก้ไขได้
ครับ ครับ
ประการที่สองการสื่อสารเนี่ยเป็นการสื่อสารความการเมืองระหว่างประเทศเป็นกฎหมายระหว่างประเทศ
ใช่
เป็นความสัมพันธ์ของอำนาจรัฐ
ครับ
รัฐาธิปัตย์ซึ่งแตกต่างกันเนี่ย
อืม
ฉะนั้นการสื่อสารต้องอาศัยโปรโตคอลขั้นตอนกระบวนการของการสื่อสาร
ครับ
กับกระทรวงต่างประเทศทุกส่วน ทุกประเทศ
ครับ
ฉะนั้น นายกรัฐมนตรีเนี่ยจะใช้วิสาสะสถานะของความสัมพันธ์
อืม
แล้วยกหูคุยเนี่ย
อืม
คุณไม่ได้ต่อโทรศัพท์เองผมเชื่อว่าไม่ได้ต่อโทรศัพท์เอง
ครับ
อืม
ต้องมีกระบวนการคนต่อ
ครับ
ฉะนั้นคนต่อเนี่ยก็ต้องมาเชื่อมว่าเราจะเริ่มต้นจากไหนกระทรวงต่างประเทศ
อืม
ฝ่ายความมั่นคงณขณะนี้หน้างานเป็นยังไง
ครับ
ฉันในฐานะคนกำหนดนโยบายหัวหน้ารัฐบาลจะได้คุยต่อเชื่อมต่อได้
ครับ
ประการแรกนะครับเรื่องของความเสียศรัทธาอย่างแรง
อืม
ในช่วง2วันนี้เนี่ย ประการที่หนึ่งก็คือมันสะท้อนให้เห็นถึงวุฒิภาวะ ความสามารถของนายกรัฐมนตรี
ครับ
ในการสื่อสาร
อืม
แล้วมาอธิบายว่า
อืม
อันนี้เป็น
เทคนิค
เทคนิค
เทคนิคครับ
เป็นเทคนิคได้ยังไง อย่าว่าแต่ 40 ที่เขาเป็น <laughs> ทูตเป็นเอกอัครราชทูต
ครับ
อยู่กระทรวงต่างประเทศเลย C3 ยังเป็นไม่ได้เลย
เออ
อืม
ใช้ระดับขีดความสามารถขนาดนี้เนี่ย
ครับ
อืม
ข้อ2ผู้นำเนี่ยจะเอาไปพูด กับผู้นำอีกฝ่ายหนึ่งโดย เอาฝ่ายปฏิบัติของตัวเองผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้องของตัวเองอ่ะไปประจานให้ข้าศึกดูไม่ได้
ครับ อืม
ถ้าอุปมาเป็นข้าศึก
อืม
อืม
ในการรบต่อสู้กันนะ
ในการเผชิญหน้า
อืม
อย่างนี้ไม่ได้
ครับ
ข้อ3การสื่อสารเนี่ยไม่พบ ข้อความสำคัญที่จะสื่อสารเพื่อเจรจาความเมือง
อืม
แล้วเกิดความรู้สึกว่าการเจรจานี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของนายกอิงอิงกับอังเคิลนะ
ครับ
สาระมันไม่ได้
สาระมันไม่มี
สาระ
อืม
ความเมืองระหว่างสองชาติมันไม่มี
และถ้าพูดแบบภาษารัฐศาสตร์ภาษากฎหมายเนี่ยคุณไม่ได้เป็นตัวการคือไม่ได้เป็นเจ้าของ
ครับ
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 เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของประเทศ
อืม
อืม
เรื่องของอธิปไตย
ครับ
เรื่องของสิทธิ หลักดินแดนทรัพยากร
ครับ
ของประเทศโดยรวม คุณจะพูดจากความรู้สึกของคุณไม่ได้คุณต้องใส่จิตวิญญาณของภาวะผู้นำว่า สิ่งที่คุณพูดต่อไปจะผูกพันและเป็นผลประโยชน์ของคนอื่นที่คุณเป็นตัวแทน
ครับ
คนอื่นในที่นี้ก็คือปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ
ใช่
อืม
แต่นายกไม่มีข้อมูลในตรงนี้
ครับ
นั่นแหละครับ
เสี่ยแมวครับเมื่อสักครู่คุณศักดายกว่าเหมือนเอาคนในประเทศของเราไปขายให้กับสมเด็จฮุนเซนนะคือในทางการทหารนี่หนักหนาสาหัสขนาดไหนถ้าคิดในสมมติฐานนี้ครับ
ครับ ครับ หนักสิเพราะมันสะท้อนเลยเพราะทหารเนี่ยกับผู้นำประเทศเนี่ยมันต้องเนื้อเดียวกัน
อืม ครับ
ใช่ไหมแล้วมันสะท้อนแบบที่ศักดาว่าวุฒิภาวะไง
อืม อืม อืม
พี่บอกพอพูดถึงการทหาร
ครับ
เราต้องพูดชัดเจนเลยว่าทหารมีหน้าที่ อย่างไร
อืม
เขามีหน้าที่รักษาอธิปไตย
ครับ
เขตแดน อาณานิเขตของประเทศ
ครับ
นะครับ เช่นเดียวกับทหารของท่านนั่นแหละ
อืม
ครับ
ของท่านฮุนเซนก็เหมือนกันจริงไหมหน้าที่ฉะนั้นมาตรการทางทหารเขาปฏิบัติหน้าที่
ครับ อ้อ
ตรงนี้ของเขาอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราจะต้องมาคุยกันเราไม่ต้องการให้เกิดมาตรการทางทหารที่เกิดการมาเผชิญหน้าปะทะกัน
ครับ
ครับ
เราก็มาคุยกันเรื่องของ
อืม
มาตรการทางเศรษฐกิจ
ครับ
ทางการทูตการเมือง
อืม
การระหว่างประเทศที่จะหาจุดลงตัวแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไร
ครับ
แต่ทางทหารยืนยันว่าทหารไทย เขาจะต้องปฏิบัติตาม เดียวกับทหารของกัมพูชาเนี่ยนะครับ
เสแมวอ่านความสัมพันธ์หลังจากนี้ระหว่างกองทัพกับรัฐบาลให้คุณผู้ชมเราได้รับรู้หน่อยว่าหลังจากนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของกองทัพของรัฐบาลซึ่งเดิมเนี่ยบางคนก็บอกแล้วนะว่าก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่
ครับ ก็นี่ไงพอท่านสื่อออกไปเนี่ยกองทัพก็มองเท่ากับท่านก็ไม่ไว้วางใจกองทัพไปแล้ว
ครับ อืม
อืม
ฉะนั้นไอ้เรื่องความไว้วางใจเนี่ยมันมีปัญหาแน่ๆ
ครับ
แต่มารยาทในการจะสื่อสารกันนั่นมันอีกเรื่อง
อืม
แต่เรื่องในใจเนี่ยยืนยันเพราะพี่ก็เป็นทหารมาก่อน
ครับ
อืม
มันเข้าใจ
อา
ฉะนั้นตรงเนี้ย รัฐบาลเนี่ยก็จะขาดพลังอำนาจตรงนี้ไป
ครับ
แต่ว่าเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของเขานะพี่ยืนยัน
อืม อืม
กองทัพเขาตระหนักถึงอำนาจหน้าที่ในการที่จะพิทักษ์ปกป้องการป้องกันประเทศเต็มร้อยแต่ความรู้สึกกับผู้นำ
ครับ ครับ อา
ทางการเมืองอ่ะ
อา
พี่เชื่อว่าบรรยากาศมันไม่ราบรื่น
ครับครับพี่ศักดาโกยคะแนนหรือว่าโกยแต้มกลับมาได้ไหมมีวิธีการไหมคือหมายความว่าสิ่งที่กองทัพอาจจะรู้สึกแต่อาจจะไม่พูดอ่ะก็ติดลบไว้แต่ว่าหลังจากนี้ถ้าหมายความว่ารัฐบาลยังเดินต่อไปได้ตามเสียงที่พรรคร่วมเขาไม่ถอนเนี่ยตามที่พี่ศักดาวิเคราะห์เนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยโกยคะแนนกลับมาได้ไหมถ้าได้ด้วยวิธีการไหน
เห็นท่วงทำนองท่าทีของนายกในวันนี้เนี่ย
ครับ
ได้แค่ว่าเดินเพื่อเดิน
อืม
แต่เดินแบบทรงพลัง
ครับ
หรือเดินแบบสร้างศรัทธาไม่ได้
อ๋ออืม
ยากมาก
ครับ
สองปัจจัยครับ
อืม
2 วันนี้ที่เกิดเหตุการณ์แล้วเป็นมีผลสะเทือนต่อความดำรงอยู่
ครับ
ของ รัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลนั่นคือสิ่งที่นายกควรพูดและไม่พูด
อา ครับ
สิ่งที่นายกไม่ควรพูดกลับไปพูด
อืม
สิ่งที่นายกควรจะพูดแล้วไม่ได้พูดเช่น
ครับ อืม
อืม
ลุงอังเคิล
ครับ
ในฐานะ หลานเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
อืม
เราจะแก้ไขยังไงเพื่อให้เราเนี่ย
อืม
ไม่สูญเสียไม่สู้รบ แล้วหลัก การอยู่ร่วมของเราอยู่ปกติสุข
ครับ
ทหารเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปเราเป็นฝ่ายนโยบาย ดุงแนะนำสิว่าควรจะทำไง
อืม
นี่เป็นประโยคที่นายกควรจะต้องพูด สิ่งที่นายกไม่ควรพูดแล้วกลับไปพูดก็คือไปแสดงความสัมพันธ์กับทหาร ซึ่งอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรี ภายใต้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มี พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายนโยบาย ว่า ลุงอย่าไปฟังเขาเขาไม่ได้หวังดีกับเรา
ครับ อืม
คำว่าเราในที่นี้คือใคร ถ้าคือเพื่อไทยนี่ถือว่าร้ายแรงมาก
อืม
อืม
นี่เป็นประโยคที่ไม่ควรพูดและไม่
ครับ
ประโยคเนี่ยมันขีดเส้นใต้สองเส้น
ควรหลุด จากนายกรัฐมนตรี
เออ
และนี่คือ
การแปลความ
สร้างความสัมพันธ์ส่วนตัว
อืม
แล้วเกิดความร้าวฉานในประเทศ
อืม
อืม
และอย่าไปว่ากองทัพเขา
ครับ เออ
ผมก็ไม่ได้เชียร์กองทัพที่ผ่านมานะ
อืมอืมอืม
ครับครับ
แต่ด้วยประโยคของนายกเนี่ยมันเลยสะท้อนถึง
อืม
อืม
ความศรัทธาและเป็นปัญหาปัจจัยหลักสำคัญที่ทำให้นายกจะเดินต่อไปไม่ได้
ครับ อ๋อ
วันนี้เหลืออยู่อย่างเดียวผมใช้คำว่าลากนะไม่ใช่คำว่าเดิน
อืม <chuckles>
เออเนี่ยใช้คำว่าถูกใช่ใช่อันเนี้ยใช้
ครับ
ใช้คำว่าลากรัฐบาลให้ไปเท่านั้นเอง
คำถูก ใช้คำว่าลาก
เออ
เพราะ ถ้าหากว่ามีการเรียกร้องอย่างวันนี้
ครับ
ชั่วโมงเช้าๆ
อืม
อืม
พรรคฝ่ายค้านเป็นด้านหลักนะ
อืม
ครับ
ยังไม่ใช่ว่าที่ฝ่ายค้านนะ
ครับ
อืม
คือพรรคประชาชน
อืม
บอกว่า คุณคืนอำนาจให้กับประชาชนและมีการเลือกตั้ง
ครับ
อืม
รู้อยู่แล้วข้อนี้ถ้าเลือกตั้งเพื่อไทยแพ้เลย
อืม
อืม
ฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้งเอาไว้
ครับ
ข้อ2ลาออก
เออ
อืม
วันนี้พรรคเพื่อไทยไม่ได้สร้างมวลชนในพรรคร่วม
ครับ
เป็นสำคัญ
อืม
อืม
ขอโทษด้วยความเคารพนะแต่ท่วงทำนองที่เห็นเนี่ย
ครับ
มันเป็นลักษณะการกอบโกยผลประโยชน์เข้าพรรคเพื่อเตรียมการเลือกตั้ง
ครับ
นั่นคือเตรียมสะสมทรัพยากร
อืม
ประโยชน์ต่างๆในเรื่องของนโยบาย
อืม
และการกดขี่พรรคร่วมด้วยกันไม่ให้หือ
<chuckles>
ไม่ให้อือ
ครับ
ไม่ให้เกินหน้าเกินตา
อืม
นายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทย
ครับ
อันนี้เลยทำให้เกิดเป็นปัจจัยที่ว่า
อืม
การเข้าร่วมก็อึดอัด ที่อยู่เนี่ยคือพวกไปไม่ได้
อืม
อืมใช้ภาษาดี <chuckles>
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.